ค่ะวันนี้ก็วันที่เก้าเดือนมีนาเนาะ มาดูต้นกล้ามะเขือเปราะที่เพาะไปคราวที่แล้ว พร้อมที่จะย้ายต้นกล้าแล้ว พอดีสองสามวันก่อนอากาศมันหนาวติดลบ ก็เลยยังไม่ย้าย นี่ เริ่มมีใบจริงมาแล้วหนึ่งใบ อันนี้มะเขือเปราะสอนแดง บางคนก็เรียกว่าเจ้าพญาเนาะต้นกล้าเขาก็โตแล้ว นี่โตแล้ว สองสามวันก่อนยังมีอุณหภูมิติดลบแล้วก็ ฝนตกแล้วก็มีไอ้อะไรนะ หิมะหิมะ หิมะลงด้วยอันนี้ต้นกล้า อันนี้ก็ต้นกล้าไม่ได้รดน้ำที่จริงต้องรดน้ำ เดี๋ยวรดน้ำก่อน มันจะได้ออกง่ายเวลาเราแซะต้นกล้านี่ อันนี้มะเขือเปราะ อันนี้มะเขือเปราะของคางกบบางคนก็เรียกคางกบเลย ต้นกล้าโตแล้วพร้อมย้ายแล้ว วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายต้นกล้า ย้ายชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ให้หมด วันนี้สภาพอากาศไม่ดีเลย ลมแรงมากเลย ค่ะเช้านี้ดูมะเขือเปราะมะเขือคางกบที่ย้ายไปเมื่อวานเนาะ นี่มะเขือคางกบนี่ได้ ร้อยห้าสิบหลุม ร้อยห้าสิบต้นกล้า ส่วนมะเขือเปราะเจ้าพระยา ได้ประมาณสองร้อยเก้าสิบต้น เก้าสิบหลุม นี่ แล้วก็มะเขือเปราะ พันธุ์สอนแดงที่เพาะแบบนี้ วันนี้รู้สึกว่า ถาดนี้ ยังงอกมาไม่หมดนี่สองสองหลุม น่าจะเมล็ดพันธุ์เสียแล้วแหละ ดินแบบนี้มันจะโปร่ง มันจะมีเศษเนื้อไม้ ส่วนดินนี้มันจะ งอกไม่ค่อยดีนี่ แต่ถ้าในถาดเพาะหรือกระถางนะ จะไม่มีปัญหาเนี่ย ถ้าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งไม่งอก แสดงว่าเมล็ดพันธุ์มีปัญหาแล้ว ก็คงจะซ่อม จะซ่อมจุดนี้จุดนี้หรือไม่ก็ย้ายส่วนนี้ ใส่กระบอกต่างหาก เพราะว่า นี่มีนิดเดียวเอง หรือไม่ก็ย้ายสองต้นนี้มาใส่ตรงนี้ให้เต็ม แค่นั้นตรงนี้คงจะรื้อ ใส่กระบอกใหม่ สภาพวันนี้ก็ ยังเห็นเห็นอยู่เนาะว่ามีปัญหาไม่งอกตรงนี้ ส่วนที่ย้ายต้นกล้าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าเมื่อคืนนี้ อุณหภูมิก็ประมาณศูนย์องศาข้างนอกนะ ในกรีนเฮาส์ก็ประมาณหนึ่งองศา ค่ะวันนี้ก็วันที่ สิบสาม มีนาเนาะมาอัปเดต มะเขือ ตอแหล เนี่ยอันนี้เป็นพันธุ์ อ่าตอแหลเล็ก ม่วง สีม่วง ลูกลูกสีม่วง อันนี้มะเขือมะเขือยาวเนี่ยวันนี้ โตขนาดนี้ยังไม่พร้อมต้องรอก่อนยังไม่พร้อมย้ายต้นกล้าอันนี้ก็เหมือนกันยังเล็กอยู่ อันนี้มะเขือเปราะเจ้าพระยา สายพันธุ์ โอ พี เป็นของบริษัทนี้ บริษัทนี้ ยังยังต้นกล้ายังเล็กอยู่นี่บริษัทนี้ เก็บเมล็ดพันธุ์เองได้ อันนี้มะเขือตอแหลของพันธุ์สอนแดงพันธุ์จักรพันธ์ หยกจักรพันธ์หยกจักรพันธ์พูดผิดโทษที อันนี้พร้อมย้ายแล้วต้นกล้าโตแล้วจริงๆมันน่าจะย้ายได้ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีเวลาเดี๋ยวไปดูมะเขือที่ซ่อมไปเนาะมีตอแหลกับลับบี้ ค่ะอันนี้เป็นมะเขือตอแหลเนาะเมล็ดพันธุ์เก็บเองเพาะไปคราวก่อนซ่อมงามงอกแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันซ่อมเหมือนกันลับบี้งอกแล้วยังไม่โต เมล็ดพันธุ์เก็บเอง ที่ซื้อมาน่ะเก็บไว้น่ะคงจะเมล็ดพันธุ์เสียแล้วแหละ เบี้ยเลี้ยงข้างในเสียแล้วแหละบอดแล้ว นี่ต้องรอก่อนยังต้นเล็กอยู่ หนาเพียบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะถอนออกให้มันโต มันเบียดกัน ถอนทิ้งนี่แหละ ไม่เป็นไรมะเขือนี้ไม่ปลูกไม่เยอะ แล้วก็มีออเดอร์ไม่เยอะ บางคนก็ไม่ชอบกิน เขาชอบกินมะเขือเปราะ ก็แค่นี้